ครับ
นรกเราไม่ต้องกลัวนะครับ ช่วงนี้น้ำท่วม กระทะทองแดงไฟดับหมดแล้วครับผม
ไม่ไอปีนต้นงิ้วนะเขาเรียกว่าเป็นศีลข้อ3แบบว่าผิดลูกผิดเมีย
ครับ บักอ๊อฟ
ไม่เอาเรายังไม่มีลูกมีเมีย
เอา
อะไรวะเอากูก็พูดตามกฎข้อ3
ปิดไลฟ์ก่อนได้ไหม มึงพูดดีๆนะ
เอ้ย
ปิดไลฟ์ก่อนได้ไหม
ในสิ่งที่พี่พูด
ครับ
คือบางครั้งกูพูดคำหยาบแล้วกินเหล้าไง
เขาไม่ได้พูดให้มึง มึงอย่าร้อนดิมึงอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆเขาอาจจะพูดให้กูก็ได้นี่กูจะรับแทนเองเอาออกมึงนะ
ถึงไหนแล้วลวนหมดแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรตกนรกก็ไม่เป็นไร
ครับ
แถวนี้เพื่อนเยอะแยะหมดเลย
ฟังกันมาบ้างแล้ว เพลงนี้พูดถึงคนที่อกหักทั้งที่มีคนรักอยู่แล้วนะฮะ เอ๊ะมันเป็นยังไงนะ ผมกำลังพูดถึงคนที่กำลังที่แฟนมีชู้มีไหมฮะในนี้ และคนที่กำลังเป็นชู้แฟนคนอื่น
รู้ฉันรักเธอไม่มีอะไรมันคงแน่นอนนอกจากใจฉันต่อยพระจันทร์ ลาลับดับแสงแต่ฉันจะไม่หายไป ยืนยันในหัวใจ The happy time in my life is doing my everything for you ช่วยกัน
ไม่ว่าจะเกิดอะไร ก็ตามฉันจะอยู่ตรงนี้กับเธอทุกอย่างต่อให้โลกสลายอาทิตย์จะเลือนหายหันไปทางไหนก็เจอ รักไม่ต้องมีคำนิยามรู้ไว้เพียงว่าฉันจะทำเพื่อเธอ เวลาเปลี่ยนผันตัวฉันมันเสมอ รักคำเดียวให้เธอทั้งใจ
ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะนานแค่ไหน ไม่มีอะไรน่าเสียดายทุกคำที่รอมันคือเหตุผลของหัวใจฉันต่อยพระจันทร์ ลาลับนับแสงแต่ฉันจะไม่หายไปยืนยันในหัวใจ The happy time in my life is doing my everything for you.
ช่วยกันช่วยกันมา ว่าจะได้พบกัน เธอเป็นมาความฝันบทเพลงนี้เธอเท่านั้นโปรดฟังให้มั่นใจ
ไม่ว่าจะเกิดอะไร ก็ตามฉันจะอยู่ตรงนี้กับเธอทุกอย่างต่อให้โลกสลายอาทิตย์จะเลือนหายหันไปทางไหนก็เจอ รักไม่ต้องมีคำนิยามรู้ไว้เพียงว่าฉันจะทำเพื่อเธอ เวลาเปลี่ยนผันแต่ฉันมันเสมอ รักคำเดียวให้เธอ
ไม่ว่าจะเกิดอะไร ก็ตามฉันจะอยู่ตรงนี้กับเธอทุกอย่าง ต่อให้เราสลายอาทิตย์จะเลือนหายหันไปทางไหนก็เจอรักไม่ต้องมีช้ำนิยามรู้ไว้เพียงว่าฉันจะทำเพื่อเธอ เวลาเปลี่ยนผันตัวฉันมันเสมอ รักคำเดียวให้เธอทั้ง ใจ
เสียงปรบมือคือเสียงสวรรค์สิ่งสำคัญ
เฮ้ยมีทิปด้วยเหรอครับผม ได้รับทิปแล้ว โอ้โห ขอบคุณมากอันนี้ใส่ ผมได้รับการมั่นแล้วนะครับผม อันนี้ไม่ดีนะฮะ อันนี้แล้วกัน ขอบคุณมากครับ คู่จิ้นใหม่นะครับปีเตอร์ปายเอ้ยปีเตอร์ปายได้ <laughs> นุกพี่ขอโทษครับนุกพี่ขอโทษมากครับผม <laughs> แซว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 นะแซวแซว